สวัสดีนะครับ เราก็ลองมาดูอันนี้กันเนาะเขาบอกว่า suddenly she hit upon a plan นะครับ ทันทีนั้นน่ะ เธอนี่ก็คืออีกานะครับ ที่เราเคยอ่านไปในตอนที่หนึ่งแล้วคำว่า hit upon เราจะมาแปลว่าตีอยู่ข้างบนนี้ไม่ได้นะครับคำนี้แปลว่าหาทางออก อันนี้คือหาทางออกต่อปัญหาหนึ่งหนึ่ง gathering up some some pebbles นะครับเอ่ออีกาตัวนี้ก็ gathering up แปลว่ารวบรวม ก้อนกรวดอ่านะครับก้อนกรวดคือ pebbles some คือจำนวนหนึ่ง she began to drop them into the water นะครับ อีกานี้ก็เริ่มที่จะ drop them ก็คือทิ้ง them นี่คือก้อนกรวดนะครับ into เข้าไปข้างในไหน ในน้ำที่มันอยู่ในเหยือก one by one เราต้องแปลรวบเข้าหากันนะครับคำนี้ก็หมายว่าก้อนต่อก้อนก็คือทีละก้อนทีละก้อน The water rose the water rose higher and higher น้ำเนี่ยนะครับ มันก็เพิ่ม เพิ่มปริมาณที่อันนี้ตัวนี้แปลว่าขึ้น แปลว่ากว่า จึงแปลว่าสูงขึ้นเรื่อยๆ higher and higher นะครับ อันนี้ก็คือสูงขึ้นเรื่อยๆ น้ำเพราะว่ามันมีก้อนกรวดเข้าไปแทนนะครับ ปริมาตรของน้ำก็จึงทำให้ก้อนกรวดเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต่อจากนั้น until at last it reached the brim of the pitcher นะครับ จนกระทั่งในตอนท้ายเนี่ยมันเนี่ยนะครับ มัน reach ก็คือน้ำเนี่ยนะครับ มัน reach ก็คือเพิ่ม เพิ่มไปถึง the brim คือบริเวณขอบ of ก็คือของ the pitcher ก็คือของของเหยือกนะครับ then th นี่แลบลิ้นนะครับ the clever crow was able to quench her thirst นะครับ clever crow ก็คืออีกาที่ฉลาดตัวเนี้ย was able to นี้รวบเข้าหากันแปลว่าสามารถนะครับ ที่จะ quench อันนี้แปลว่าดับ ดับ her thirst นะครับ th ต้องแลบลิ้น th th จึงเป็น thirst สามารถจะดับความกระหายของ her คือของมันได้ นั่นเองครับคุณวสันต์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม